โอ้
พี่น้องมื้อนี้ได้เป็นช่างไฟอีกแล้ว
ไอ้ต้องงามขาเลยเนาะ
เบิ่ง ตอนแรกเพิ่นถือหลอดไฟเข้ามาเอิ้นเฮาในห้องเด้อว่าไปเบิ่งข้อยแหน่เด้อค่าข้อยตกซั้นข้อยสิเปลี่ยนหลอดไฟซั้นว่าก็เลยสักพักหนึ่งก็เลยย่างออกไปเบิ่งพอไปฮอดล่ะจมฟุดจมฟายอยู่ใส่หลอดไฟบ่ได้เฮ็ดจั่งใดก็ใส่บ่ได้เฮ็ดจั่งใดก็แหย่บ่เข้าซั้นว่า มาเฮ็ดดูซั้นว่า
รุ่นเดียวกันเบิดอะไรเป็นว่าอะไร
ก็เลยขึ้นเฮ็ดเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิถ่ายวิดีโอให้
นี่แต่ปลักตัวนี้ยังว่าหดหัวน่ะหดเขาบ่ได้
ก็เลยว่าเฮ็ดเด้อซั้นเพิ่นที่แรกเพิ่นขึ้นไปฮอดชั้นเตาแก๊สละ
เขาไงที่ซุกเกือบแล้วก็หมุนนะ
มันก็ใส่บ่ได้เนาะ ก็เลยขึ้นไป
เป็นไปฟันนั่นเว้ย
อีกชั้นหนึ่งเหยียบถึงอันเครื่องดูด เพิ่นก็เลยว่า ขึ้นฮอดปานนั้นมันก็เฮ็ดได้นั่นตั่วซั้นว่าบักอันข้อยก็บ่ได้ขึ้นมาฮอดพู้นเนาะซั้นว่าเอ้าขึ้นไปบ่ฮอดมันก็สิเฮ็ดได้หรือวะก็คุมแงคุมงัดอยู่เบิ่งดูล่ะอันนี้ก็เพิ่นก็อันกองเชียร์เพิ่นก็บอกนี่บอกเฮาจั่งซั้นจั่งซี้เด้อยู่เทิงๆน่ะ
เพราะว่าทั้งคนมันสิบีบหัวได้มันบ่ล่ะตัวนี้คือเอาเขาพอดีแล้วก็หมุนเลยนะ รุ่นโบราณ เขาพอดีแล้วก็หมุนไปเลยนะตัวนี้มันรุ่นโบราณจังหวะสังเกตจาก
แล้วเพิ่นก็อัน ว่าเอ้าอันงัดงัดแง่ๆอันนี้มันบีบบ่ได้อันนั้นมันงัดบ่ได้อยู่ซั่นล่ะ
ก็เมื่อยไทยกันเอาแล้วเนาะ
หั้งเฮ็ดบ่ได้บัดทีนี้ก็เลยเฮ็ดเองนี่ล่ะจำเป็นน่ะ อัน
โอ้
เบิ่งอันอย่าเบิ่งงามขาอันช่างไฟเด้อพี่น้องเอ้ย
คือแล้ว
<laughs> คันบ่เฮ็ดแบบนี้ก็บ่ถึงไฟ คันว่าที่จั่งซี้ก็บ่ถึงไฟบัดนี้ ก็เฮ็ดนั่นล่ะก็เลย ให้เลาถ่ายให้เทิงถ่ายเทิงแหย่กันนี่นะถ่ายวิดีโอก็ได้
คือตัวนี้หัวบีบบ่ได้ยังว่าจะซุบทั้งนี้แล้วครับ สอดทั้งนั้นเขาแล้วก็หมุนเข้าไปแล้วมันก็อยู่
นั่นล่ะใส่อันแรกใส่ก็เลยเล็งได้ว่าโอ้ขาเวลาหมุนนะล็อกมันบ่ตรงก็เลยได้งัดล็อกให้มันตรงแล้วก็จั่งใส่ก็เปลี่ยนหลอดนี้อีก
มันรุ่นหมุน
เบิ่งหลอดไฟสมพอแต่ก่อนมัวขนาดเบิ่งหลอดไฟดำดำ
นะ พูดได้
เปิดขึ้นไฟเพราะมันอยู่ในถ้ำ นี่ล่ะก็เลยได้เปลี่ยนสองหลอด แล้วว่าคันบ่เอาขึ้นมาเฮ็ดก็บ่มีคนเฮ็ดซั้นว่าสรุปสุดท้ายก็เมียได้เฮ็ด เจ้าเป็นช่างไฟในตำนานมันลือซั้นแล้วว่า
เรียกนะตัด
เฮ็ดเองดอกซั้นเดะ <laughs> อันนี้คือกันใส่ยากคือกันอันตัวนี้ก็ได้ตัวที่สองก็ได้
หัวมันบีบบ่ได้ยังว่าตัวนี้คือตัวซุบแล้วก็หมุนเลยมันรุ่นเก่า
เบิ่งอันรางมันดำปื้อๆอยู่ นี่ล่ะ ใส่ก็ซั่วสิได้เทิงอันเป็นรางแบบเก่าพร้อม
ทั้งสองข้างคือก็แล้วก็หมุนไปอย่างสันนามันกันเนี่ย
ไปถามเลาว่าเอาเจ้าปิดไฟแล้วติเฒ่า
รุ่นนี้เปลี่ยนยากมัน
เลาว่าเราปิดแล้วซั้นว่า
แนวกด
เอามือแหย่เบิ่งดูซั้น
ไม่เขากดอันมึงน้ำมือจะกดหัวมันลงมาเลย
นี่ล่ะเอาแว่นตาไปใส่เนาะมันบ่เห็น พอดีแว่นตาอยู่เทิงหัวพอดีก็เลยใส่เห็นเพิ่นแม่นบ่เอาขึ้นไปก็สิได้แล่นลงมาเอาอีกล่ะ เพิ่นว่าอั่นถ้า ช่างไฟคือเท่แท้ซั้นว่า เท่ตั่วบ่เห็นสิเฮ็ดได้หรือเนี่ย นี่จ้ะเฮ็ดได้ คือเก่า
อ๋อ
อันใดเราก็เฮ็ดได้คือเก่าความพยายามอยู่ไสความสำเร็จอยู่หั้นคือเราเฮ็ดคลิปเรียวล่ะแม่นบ่พวกเจ้าว่าก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะคือไฟซี้ล่ะสักมื้อหนึ่งมันก็สิต้องสว่างแม่นบ่
ป่าว่าเฮ็ดมาทานไม่ดี
นี่แหล้วพี่น้องสั่งบอกกันแล้วบ่เนี่ย สั่งบอกกันเปิดไฟได้บ่น่ะ เปิดไฟมีหลอดหนึ่งมันก็บ่ค่อยติดเนาะมันบ่ติดมันบ่สปาร์กก็มาขยับขยับหมุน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 เดี๋ยวมันก็ติด แล้วพ้นมือเราดอกนะอันใดก็ได้แม่นบ่ เห็นเด้ เฮ็ดไปคำไปงมๆซาวๆนั่นเห็นบ่พี่น้อง โอ้ย หุงแล้ว แจ้งแล้วบาดนี้ อย่าเด้อ อย่ามาเบิ่งงามขาช่างเด้อว่า อันนี้ เสร็จแล้ว ทำความสะอาดปัดฝุ่นจักหน่อย โอ้ แจ้งขึ้นกว่าเก่าตั้งหลายพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วบัดนี้ เสร็จแล้ว ช่างไฟจำเป็น เสร็จแล้วบัดนี้ เสร็จแล้วจ้า